ไงครับ
เอาจริงๆที่เขาทำก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเขาห่วงใยสุขภาพของผู้บริโภค แล้วความจริงสปอนเซอร์ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเขาออกไปจะไม่ได้ดูบอลต่อเพราะว่าสปอนเซอร์มันไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวมันมีตั้งหลายหลายเจ้า และสิ่งที่เขาทำเขาทำเพราะเขาทำถูกเขาทำได้เพราะว่ามันเป็นเสรีภาพของเขาเอง
แต่ว่าเขาจะอ้างได้ไหมว่าเสรีภาพนั้นมันไปกระทบต่อการแข่งขันฟุตบอลทั้งหมดหรือว่า
มันไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะ ผมก็ไม่เคยเห็นทีมน้ำอัดลมมาเตะบอลเด็กค่ะมาเตะบอลแข่งกับทีมอะไรเลย เขาเป็นสปอนเซอร์คือเขาเป็นคนที่จ่ายเงินให้เพื่อให้เราแข่งดูบอลได้แต่ มันก็ไม่ได้มีแค่เขาดิไม่งั้นเขาคงไม่เรียกเขาว่าเตะบอลโลกแล้วล่ะหรือเตะบอลระดับทวีปเพราะว่าเขาคงจะต้องไปเรียกอย่างอื่นว่าเตะบอลน้ำอัดลมอย่างนี้ครับ
ถ้าเราจะมีการแข่งขันฟุตบอล นะครับที่ไม่มีสิ่งที่กระทบต่อสุขภาพด้วยหรือกระทบต่อเรื่องสังคมด้วยนะเราควรจะทำไงดีครับ
เราก็ ควรจะ สนับสนุนสปอนเซอร์ที่มีที่ดีต่อสุขภาพให้กับคนอื่นด้วยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ